สวัสดีครับ รีวิวรถยนต์ Peugeot สามศูนย์หก SR ทะเบียนกไก่ขอไข่หกเจ็ดสองหนึ่งสระบุรีนะครับ คันนี้เป็นรถปี หนึ่งเก้าเก้าหก นะครับ คันนี้ได้สีเดิมทรงดีเลยครับ ตัวถังบางทั้งคันนะครับ สีมีโดนแดดเลียบ้างนะครับ น้ำที่เห็นอยู่ใต้ท้องนั่นคือน้ำแอร์นะครับ รถคันนี้แอร์หนาวมากนะครับ ใช้เดินทางไกลใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ แอร์เย็นหนาวสู้แดดเลยครับ พาเดินชมดูรอบคันนะครับ เส้นสายทรงรถดีเลยครับ ฝาตบเดิมหมดเลยนะครับ เครื่องยนต์เดิมเป็น หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี เดี๋ยวพาไปดูด้านในนะครับ ก็จะมีโดนแดดเลียบ้างนะครับ บนหลังคาจะเยอะนิดหนึ่งนะครับ ให้ดูชัดๆนะครับ เพื่อง่ายต่อการตัดสินใจนะครับ มีตรงหลังคานะครับ แต่ตัวถังด้านหลังอย่างนี้ยังเงาดีอยู่นะครับ คอนโซลเดิมพวงมาลัยเดิมนะครับ พรมบนคอนโซลหน้าของเดิมตรงรุ่นเลยครับ เบาะเป็นเบาะผ้าแบบนี้นะครับ เครื่องเสียงฟังได้เกียร์ออโต้แอร์เย็นนะครับ กระจกไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ด้านหลังนะครับ เบาะผ้าเดิมนะครับ มีม่านหลังตรงนี้ด้วยนะครับ สามารถเอาขึ้นมาเกี่ยวได้ คอนโซลพวงมาลัยรถสวยนะครับ ภายในนี่ถือว่าสวยเลยครับ ด้านนอกก็ตามสภาพตามอายุนะครับ ประตูเปิดปิดสนิทดีครับ เดี๋ยวพาไปชมเครื่องนะครับ เครื่องดีครับ ติดง่ายครับ ทดสอบขับมาประมาณ สามร้อย กิโลปกติมากนะครับ เครื่องยนต์ดีนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหล ใช้ได้อีกยาวนานเลยครับคันนี้ เอกสารชุดโอนครบนะครับ ภาษีถึง ยี่สิบสาม กรกฎาคม หกห้า นะครับ ไปลองขับขี่กันดูครับ เกียร์ออโต้นะครับ เครื่องเสียงต่อบลูทูธได้ด้วยนะครับ นาฬิกาตรงนะครับ สิบสองนาฬิกาห้าสิบสี่นาที เกียร์ออโต้นะครับ พวงมาลัย power กระจกไฟฟ้ารถขับง่ายเลยครับ ปัดน้ำฝนทำงานได้นะครับ แต่ดังนะครับ ช่วงล่างพอใช้ได้นะครับ มีดังบ้างนะครับ แต่ขับนิ่มขับง่ายดีนะครับ เบรกดีนะครับคันนี้ เอาไปใช้คุ้มค่าแน่นอนครับ เห็นแดดเปรี้ยงๆแบบนี้แอร์เย็นสู้แดดเลยนะครับ คันนี้ได้ไปใช้คุ้มค่าแน่นอนครับ ขายให้ไม่แพงครับ ได้รถใช้งานสักคันหนึ่งราคานี้คุ้มค่าแน่นอนครับ ทำความเร็วเป็นร้อยสบายๆนะครับ ความร้อนปกตินะครับ เปอร์โยขึ้นชื่อเรื่องช่วงล่างการเลี้ยวที่หนึบเกาะถนนดีนะครับ ถ้าชอบติดต่อได้นะครับ รถยนต์ Peugeot สามศูนย์หก คันนี้